สวัสดีค่ะ วันนี้วิทยากรนะคะจะมาสอนตัดรองทรงสูงนะคะ ผมชี้นะ เส้นใหญ่นะคะ ก็ ผู้บรรยายนะคะ ก็จะเป็นช่างอูนะ ส่วน คนตัดนะคะ ก็เป็นอาจารย์ใหญ่นะคะ เหมือนเดิมนะ ก็เราจะใช้ ปัตตาเลี่ยนนะคะซูเปอร์วีนะคะ อ่ะแนบยกลอยขึ้นไปเลยค่ะ เริ่มที่ด้านข้างนะ แนบยกลอย อีกทีนึง แนบยกลอย อ่าพับหูลง แล้วก็แนบยกลอย เราก็แนบยกลอยไปเรื่อยๆเลย พอเราได้กรอบทรงนะคะ เราก็เอียง นะคะ หลังใบหูนะ พลิกหูลงนะคะ แล้วก็ เดินหวีนะคะ ขึ้นไปตามกรอบทรงเลย สไลด์หวีขึ้น แล้วก็แนบยกลอยนะคะ เราจะใช้วิธีแนบยกลอยกับสไลด์หวีขึ้นนะคะ ทั้งศีรษะเลย สไลด์หวีขึ้นนะคะ ค่อยๆเคลื่อนขึ้นไปนะ หวีต้องอยู่นำปัตตาเลี่ยนนะคะ แนบยกลอย แนบยกลอยขึ้นไปนะคะกรอบทรงรองทรงสูงนะคะ ก็จะอยู่ประมาณหนึ่งหน้าหวีใหญ่นะ นี่ค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราจะเห็นมีขอบนะคะ เราก็ลบขอบนิดหน่อย นะคะ มองกระจกด้วยนะคะ แล้วก็ใช้หวีรองนะคะ แล้วก็ไถขึ้นไปเลย นะคะ สไลด์หวีขึ้น รองทรงสูงนะคะ เป็นนักเรียนนะคะ ม.ปลาย เราก็จะเอาสั้นหน่อยนะคะ สั้นกว่ามาตรฐานนิดนึง เพราะว่าผมน้องนะคะ เป็นผมที่ ตรงชี้นะคะ แล้วก็เส้นใหญ่นะคะ ตัดให้มันสั้นนิดนึง มันจะยาวไวนะคะ เราก็เอาหวีรองแล้วไถขึ้นไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ ด้านข้างนะคะ ค่อยๆเอาหวีช้อนนะคะ แล้วก็ ตัดเลย เก็บด้านข้างออก จากนั้นเราก็ซอยผมนะคะ ด้วยปัตตาเลี่ยนเลยนะคะ เอามือคีบนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นสามแถวสี่แถวแนวขวางได้เลยนะคะ แล้วก็มาแนวตั้งด้านข้างนะคะ คีบตัดคีบตัดยกตัดได้เลยนะคะ มันก็จะตัดกรอบทรงออกไปเลยทีเดียวนะคะ ก็หมุนตัดเลย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตัดลักษณะหมุนตัดแนวตั้งนะคะ อาจารย์ใหญ่นะคะ ก็จะใช้ปัตตาเลี่ยนที่มีความแรงนะคะ ยี่ห้อนี้คือเป็นของ Super V Inter นะ Super V รุ่น เอส ซี หนึ่งพัน นะคะ ใครอยากได้ก็ สั่งซื้อเข้ามาได้นะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะ ราคาย่อมเยานะคะ มอเตอร์หมื่นรอบนะคะ ถือว่าแรงนะคะ เห็นไหมคะ เวลาไถก็จะได้งาน ที่ ขาดเนี้ยบ แล้วก็คือมันสามารถตะลุยผมหนาๆแบบเนี้ยนะคะ ได้ดีมาก เพราะว่ามอเตอร์แรง แล้วก็เสียงมันก็ไม่ดังมากนะ ดังแบบรับได้นะคะ ไม่ได้ดังมาก นะคะ ก็จะใช้ปลาหวีประมาณประมาณ หวีของที่เขาแถมมานะ มันก็จะมีหน้าใหญ่นิดนึง กว้างนิดนึงนะคะ ก็จะลอง ไถเลย เห็นไหมคะ เก็บรายละเอียดตรงไหนที่มันยังไม่สวยนะคะ ดูกระจก นะคะ ผมเขาชี้มากนะคะ ถ้าเราตัด ไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นเหมือนไร่ข้าวโพดเลย สูงตกสูงตกต่ำไม่เท่ากันนะคะ เราก็ต้องใช้หวีรองนะคะ ตัด อ่า ก็ถามน้องเดียวว่า ความยาวขนาดนี้พอไหม อ่ะ อันนี้อาจารย์ก็จะใช้ฟันรองเก็บนวลข้างๆเล็กน้อยนะคะ เอาสั้นลงไปอีก นะคะ เก็บให้มันละเอียดเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะคะ ฟันรองเบอร์หนึ่งนะคะ ใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งนะคะ เพิ่มความละเอียดความเนี้ยบก็ใส่ฟันรองแล้วก็ไถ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 ขึ้นไปเลยนะคะ ไถช่วงเฉพาะข้างล่างนะคะ เกลี่ยสีให้มันเท่าๆกันนะ ให้มันสั้นเข้าไปอีกกว่านี้อีกนิดเดียวเอง นะคะ ผมขึ้นด้านข้างก็จะเอียงนะคะ เอียงปัตตาเลี่ยนนะคะ ใส่นะ จะได้กินผมนะ ไถขึ้นไปเลย เกลี่ยสีให้มันนวลๆให้มันเท่าๆกันนะคะ ข้างก็พับหูลงนะคะ แล้วก็ไถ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 เลย เราจะไถสวน ผมที่ขึ้นนะ ผมขึ้นไปด้านไหนนะคะ เราก็จะไถสวนนะ มันจะได้กินนะ กินผม ยกมุม อาจารย์บอกยกมุมด้านขวาขึ้นนะคะ ใช้ด้านซ้ายนะคะ ช่วย อถอดฟันรองออก แล้วก็ใส่ฟันรอง เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะคะ เก็บตีนผมด้านล่างนิดหน่อย ตวัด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 ขึ้นไปนะคะ รอบตีนผมเลยนะคะ ใส่ฟันรองตวัดขึ้นไปเลย ศูนย์จุดห้า นี่เฉพาะตีนผมนะ เก็บขึ้นไป ไถขึ้นไป ถ้าเราจะเก็บในช่วงของข้างบนหน่อย เราก็ปรับฟันลงมานะคะ ให้เป็นเบอร์หนึ่งนะ เราก็ไถข้างบนได้ อันนี้ก็ปรับเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะคะ ใส่ฟันรองแล้วปรับฟันขึ้น นะคะ ก็ตวัดตวัดตวัดขึ้นไปเลย ตีนผมเล็กน้อยนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปัดกวาดเสร็จผมดูความละเอียดอีกทีนึงนะคะ ดูข้างหน้าข้างหลังนะคะ ตรงไหนมันยังไม่นวล ก็ใช้หวีรองนะคะ เก็บเหมือนเดิม นะคะ ศีรษะนี้นะคะ เป็นผมที่ ตรงชี้มากๆนะคะ ถ้าเราตัดไม่เท่ากันนะคะ มันจะแหว่งไปแหว่งมาเลย นะคะ ก็เก็บ ค่อยๆเก็บ อันนี้ก็จะใช้หวีขาวนะ หวีขาว หวีขาวใหญ่นะคะ ในการเก็บตรงช่วงนวล แล้วก็ในส่วนของปีกด้านข้างนะคะ เก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะคะ เกลา พร้อมเก็บขนอ่อนไปด้วยเลยนะคะ ใช้ตัวใหญ่อะค่ะ เก็บ แล้วก็ ตีนผมนะคะ ตวัดขึ้นเล็กน้อยนะ ประมาณหนึ่งเซนนะคะ เบอร์ศูนย์นะ อันนี้เรา เป็นเบอร์ศูนย์นะ เราไม่ได้ปรับอันนี้ อาจารย์จะไถขึ้นไปข้างบนนิดนึง เราก็จะปรับฟันลงมาเป็น ศูนย์จุดห้า นะ นะคะ แล้วพอเราเก็บตีนผมเล็กให้มันขาวนิดเดียวนะคะ เราก็ ใช้เป็นเบอร์ศูนย์นะ นะคะ เก็บด้านข้างให้เรียบร้อยนะคะ ค่อยๆปาด ค่อยๆปาดเข้าไปทีละนิดทีละนิด เกลานะคะ สไลด์หวีขึ้นนะคะ สไลด์หวีขึ้นเกลา เก็บขอบนะคะ เห็นไหมคะ อ่า กลมหรือยัง กลมแล้ว ก็ค่อยๆดูนะ ดูข้างหน้าข้างหลังนะคะ ยังไม่กลมก็ปาดออก เล็กน้อย นะคะ ลอยๆเหาะไปเลย เอาฟันแบตเตอเลี่ยนเหาะ ตัดเลย นะคะ เก็บรายละเอียดนะ แล้วก็ เก็บขนอ่อนนะคะ กันนิดนึง นะคะ มันจะได้เรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะ เด็กวัยรุ่นนะคะ ขนหน้าเยอะนะคะ ตรงขอบๆเนี่ย เราก็จะกันให้มันแลดูเรียบร้อยนะ แล้วก็ขนอ่อนเก็บเลยระหว่างช่วงจรนะคะ แล้วก็ไถเก็บเอามุมเก็บตีนผมเล็กน้อยนะ ให้มันดูสะอาดสะอ้านนะคะ กันขอบเล็กน้อยนะคะ ก็ ทำแบบนี้นะคะ รอบศีรษะไปเลย ซ้ายขวาเราก็ทำให้มันเท่ากันนะคะ หลังใบหูนะ นะคะ พอเก็บขึ้นมันก็สะอาดนะคะ เกลี้ยงนะ บางทีมันมีขนอ่อนนะคะ นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้มันสะอาดสะอ้าน อ่า เราก็ปัดเสร็จผม นะคะ ออกเลยนะคะ ดูความเรียบร้อยอีกทีนึงนะคะ เห็นไหมคะ ซ้ายขวาด้านขวาจะดำนิดนึงนะ อาจารย์เขาจะปรับฟันรองมาเป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ แล้วก็ตบตีนผมขึ้นไปเล็กน้อยนะ ทำนวลให้มันเท่าๆกันทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ ดำนิดนึงนะคะ ก็จะใช้มุม นะคะ มุมเข้า ฉีดน้ำนิดนึงนะคะ เราจะ ทำการตัดผมให้บางนะคะ ด้วยกรรไกรฟันปลานะคะ ถี่ๆก็แบ่งเป็นแถว หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตัดไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็พลิกหวีกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พลิกหวีกลับนะคะ พลิกหวีกลับเพื่อให้เรากวาดเศษผมที่เราตัดนะคะ ให้มันหล่นลงด้านล่างนะคะ เพื่อเราจะได้ดูว่าตรงไหนมันหนาไปนะคะ เห็นไหมคะ ก็ เดินหวีขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็กรรไกรตามหวีนะคะ เซาะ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 เห็นไหมคะ เพื่อนๆฟันแบบฟัน เอ่อ กรรไกรฟันปลาก็ไปเลือกใช้เอานะ มันจะมีฟันถี่ฟันห่างนะคะ ให้ดูตามสภาพผมนะคะ ถ้าผมหนาๆหน่อยก็เลือกให้ฟันให้มันถี่นิดนึงนะคะ เวลาติด เวลาสับแล้วมันติดก็ค่อยๆอ้าออกนะ อย่าสับไวมากนะคะ มันจะติด ทำให้ลูกค้าเจ็บนะคะ อืมแล้วก็ฉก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  เจาะเจาะให้มันสบายสบาย นะฮะเสร็จแล้วก็เราเอาเป่าเอาไดร์เป่าดูนะ เป่าให้ผมตั้งให้หมดเลยเราจะได้เก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ เป่าให้ตั้งให้แห้งเป่าไปเลย พอตัดเสร็จ ผมตั้งเสร็จปุ๊บเห็นไหมมันจะมีด้านซ้ายนะคะเห็นไหมคะที่มันยาวกว่า เราก็ถืออะไรอยู่ในมือเราก็ใช้อันนั้นแหละเก็บเลยจานเขาถือกรรไกรฟันปลานะคะเราก็ ตัดย้ำๆซ้ำๆนะเห็นไหมคะแค่นี้ก็กลมแหละ สวยแล้ว ตอนนี้นะคะเราเป่าผมเสร็จแล้วนะเราก็เช็ครายละเอียดนะคะให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตรงไหนมันเป็นส่วนเกินนะคะ ชี้ดีดนะคะเราก็จะตัดออกด้วยกรรไกรนะคะตอนนี้จารย์ใหญ่ใช้กรรไกรฟันปลานะ ในการเก็บรายละเอียดนะคะ เห็นไหมคะตรงนี้มันดำ ก็จะใช้ปลายกรรไกรนะคะเข้าไปตัด ให้มันบาง ให้เนื้อผมมันน้อยลงนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนใบมีดนะคะขอบคุณบริษัท ดอกโก้นะผลิตภัณฑ์ดอกโก้ใบมีดนะคะคมนะ คมมากๆนะคะ สนับสนุนนะคะให้อาจารย์ใหญ่มานะ นี่เราก็เปลี่ยนใบมีด ก็เปลี่ยนต่อหน้าลูกค้านะคะจะได้ลูกค้าจะได้เห็นว่าเออเราเปลี่ยนใบมีดใหม่ให้ทุกครั้งนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูนะคะด้านการ กันนะคะใบมีด นะคะเอียง ใบมีดเล็กน้อยนะคะแล้วก็กันขอบขอบลงมานะคะ ใครใช้ใบมีดไม่เป็นนะคะก็แนะนำใช้เป็นปัตเตอร์เลียนตัวเล็กๆนะคะ ในการกันขอบเก็บรายละเอียดก็พอนะคะ แต่ช่างที่เขาชำนาญการนะเขาก็จะใช้แบบใบมีดนะคะ กันให้มันเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะคะ เพื่อให้ได้เส้นที่คม ชัด นะคะ ขูดขนอ่อนเห็นไหมคะพอกันเสร็จแล้วเห็นไหมขาวสะอาดใส สว่างทรงมันชัดเจนนะคะแล้วก็ สะอาดเรียบร้อยนะเห็นไหมคะเส้นมันก็จะชัดมากเลยเวลาเราลงใบมีดนะคะ เห็นไหมตอนลงใบมีดนะคะก็มือนิ้วโป้งด้านซ้ายแล้วก็ดึงขึ้นนะ ดึงฝั่งตรงข้ามนะใบมีดโกนลงนะคะ มือเราก็ดึงขึ้นนะคะให้หนังมันตึงนะคะ แล้วก็โกนลงมานะคะนี่อาจารย์จับพลิกใบมีดนะคะ แล้วก็โค้งโค้งลงมาเลย ตรงนี้เป็นสิวก็ข้ามนะคะไม่ต้องลาก เห็นไหมเท่านี้ก็เสร็จแล้วอ่าให้ลูกค้าดู